โดยล่าสุดครับทางกำลังพล จิตอาสาพระราชทานศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือได้ทำการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุวาตภัยที่จังหวัดเชียงรายครับ ศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือโดยกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์หนึ่ง จัดชุดจิตอาสาพระราชทานร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอแม่สวยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าก้อและผู้ใหญ่บ้านบ้านโฮ่งตำบลท่าก้อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบเหตุวาตภัยพายุพัดหลังคาบ้านพักอาศัยเสียหายในพื้นที่ตำบลท่าก้ออำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายจำนวนสามหลังโดยทำการรื้อหลังคาที่ถูกลมพัดเสียหายและช่วยกันทำการเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาใหม่ให้กับบ้านของนางเปงวงปิ่นอายุ แปดสิบหก ปีบ้านของนายนิคมวงปิ่นอายุ ห้าสิบหก ปีครับและนอกจากนั้นนะครับยังได้ร่วมกันเปลี่ยนหลังคาร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่ถูกลมพัดหลังคาเสียหายทั้งหมดให้แก่บ้านของนายพินโยบุญทาอายุ สามสิบห้า ปีครับ
ค่ะต้องบอกว่าในครั้งนี้เองพื้นที่จังหวัดเชียงรายก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะ
ครับ